กสวัสดีค่ะ เด็กๆสวัสดีค่ะลูก จ้า สวัสดีกันเป็นทางการ อ่าชั่วโมงนี้วิชาดนตรีนาฏศิลป์ของคุณครูสุนันทานั่นเอง ก่อนอื่นเรามาทบทวนบทเรียนกันก่อน เราเรียนเรื่องอะไรไปคราวที่แล้วลูก ความน่าสนใจของเพลงในท้องถิ่นจำได้ไหมคะ อ่า เป็นใบงานหน้าที่ ครั้งครั้งก่อนนะลูกที่คุณครูให้วาดเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้น หกสิบสี่จำได้ไหมคะ เด็กๆทำยังลูก หน้าหกสิบสี่ คราวที่แล้วทำยังลูก อ่า อ่า เห็นไหมคะ อันนั้นคือคุณครูให้นักเรียนนะคะ วาดรูป ดนตรีที่เราสนใจ ดนตรีในท้องถิ่นด้วยนะที่เราสนใจ แล้วให้นักเรียน บอกว่ามันเป็นของภาคอะไร ใช่ไหมคะลูก เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราเรียนมาแล้วในเรื่องของการแสดงพื้นเมืองสี่ภาคด้วยกัน นั่นก็คือพื้นเมืองภาคเหนือ นะคะที่เป็นวงของวงดนตรีสล้อซอซึงอะค่ะลูกจำได้ไหมคะ อ่า ใช่ไหมมีสล้อ มีซึง ปี่จุมกองแอลตะโลดโป๊สจำได้ไหมลูกนะคะต่อในเรื่องของความน่าสนใจของบทเพลงในท้องถิ่น รอบครั้งที่สอง นั่นก็คืออ่าคุณครูจะให้นักเรียนนะคะเลือกเครื่องดนตรีที่นักเรียนสนใจอีกหนึ่งชิ้น เป็นของภาคใดก็ได้นะคะแล้วก็นักเรียนก็วาดลงไปเลยในนั้นแล้วก็ระบายสีด้วยแต่อย่าให้ซ้ำกันเช่นเมื่อคราวที่แล้วนักเรียนเลือกชิงคราวนี้เลือกชิงต่อได้ไหมคะลูก เลือกชิงต่อได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ นักเรียนก็ต้องเลือกอย่างอื่นอ่านักเรียนก็ต้องเลือกอย่างอื่นแล้วนักเรียนก็ตอบคำถามเหมือนกันเลยอ่านักเรียนเปิดมาหน้าแปดสิบหกลูก นะคะเปิดมาหน้าแปดสิบหก ลักษณะเหมือนคราวที่แล้วเลยลูกแต่คุณครูจะให้นักเรียนทำอีกหนึ่งครั้งโดยที่ไม่ให้นักเรียนเลือกดนตรีที่ซ้ำกันเช่นคราวที่แล้วใครเลือกเลือกฉิ่งไปแล้วคราวนี้เลือกไม่ได้แล้วนะคะก็เป็นพวกถ้าจะเลือกของภาคกลางก็จะมีกลองยาวนักเรียนรู้จักกลองยาวไหมกลองยาวนี่ก็สามารถวาดได้นะคะหลายคนรู้จักกลองยาว ฉาบ กราบมงได้หมดเลยแต่นักเรียนต้องบอกให้ถูกนะคะว่าของเป็นของภาคอะไร โปงลางได้ไหมคะโปงลางได้โปงลางเป็นของภาคอะไรภาคอีสานนักเรียนติ๊ก